สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขุดหุ้น ห้า นาที อี พี หนึ่ง กับเรานักขุดหุ้น STOCK MINING วันนี้เรามีข่าวหุ้นต่างๆ มานำเสนอนะครับ RBF ประกาศงบวันนี้ ลุ้นไตรมาสหนึ่งโต แจ่มตัวเต็งขึ้นเซ็ตหนึ่งร้อย วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ปิดอยู่ที่ ห้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ มี พี อี อยู่ที่ สามสิบจุดสามสาม เท่า อัตราเงินปันผลตอบแทนประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ P ต่อ บี วี เท่ากันกับ สองจุดเจ็ดหก เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับหุ้น RBF กันนะครับ RBF หรือบริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply จำกัดมหาชน ทำธุรกิจผู้ผลิตและจำหน่ายส่วนประกอบอาหารเป็นหลัก โดยมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด หก กลุ่ม ซึ่งได้แก่ หนึ่ง กลุ่มวัสดุแต่งกลิ่นและสีผสมอาหาร สอง กลุ่มแป้งและซอส สาม กลุ่มผลิตภัณฑ์อบแห้ง สี่ กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารแช่แข็ง ห้า กลุ่มบรรจุภัณฑ์พลาสติก และ หก กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ซื้อมาขายไปจำพวก Food Additive ต่างๆ หุ้น RBF นั้นเน้นทำธุรกิจ บี ทู บี รายได้ส่วนใหญ่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มลูกค้าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรม โดยยอดสั่งซื้อส่วนใหญ่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคำสั่ง Made to Order และสัดส่วนยอดขายมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการขายภายในประเทศ RBF อัตรากำไรสุทธินั้นสูงในระดับมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ถือค่อนข้างว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับลักษณะการประกอบธุรกิจ บอกกับความสามารถในการแข่งขันของบริษัทได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ หุ้นตัวต่อมา TAE ประกาศงบไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ก็ยังคงกำไรอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทต่อหุ้น กำไรโตต่อเนื่องแบบนี้แม้เจอโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นบริษัทที่มีความแข็งแกร่งนะครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยสิบสอง มีสินทรัพย์รวมของ TAE มีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนของบริษัท TAE ก็มีการเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกๆปี สำหรับบริษัทถัดมาน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ BDMS ขอขอบคุณข้อมูลจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับ BDMS กำไรปกติในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ดีกว่าคาด เป็นหนึ่งในห้าหุ้นของผู้นำธุรกิจที่มีศักยภาพสูงในการแข่งขัน มีการแนะนำ BDMS ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท ยังมีอีก ห้า โบรกเกอร์แนะนำให้ซื้ออีกนะครับ เช่น บริษัท ดี บี เอส Vickers จำกัด แนะนำให้ซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท บริษัท Philips ซื้อ บริษัท Tisco ซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท บริษัทยวนต้า ซื้อแนะนำเก็งกำไรอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ บริษัท เค ที บี ซื้อถือราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ แต่ว่าราคาปัจจุบันนั้นอยู่ที่ สิบเก้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ และหุ้นตัวต่อมา CPF ลั่นกำไรปีนี้ New High คงเป้ารายได้ แปดแสนล้านบาทในปี หกสิบหก ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าว e-finance ไทยนะครับ เจริญโภคภัณฑ์อาหาร มั่นใจปีนี้กำไร New High รายได้โต แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ รับผลดีราคาหมูไก่ขาขึ้น ลดงบลงทุนเหลือไม่เกิน สองหมื่น ล้านบาท เน้นขยายระบบดิจิทัล ยันไม่ต้องเพิ่มทุนซื้อเทสโก้ มีกระแสเงินสดในมือ เจ็ดจุดเก้า หมื่นล้านบาท คงเป้ารายได้แตะ แปดแสนล้านบาทในปี หกหก แนะนำซื้อด้วยราคาพื้นฐาน สามสิบแปด บาท ด้วย พี อี ในปี หกสิบสาม ที่ ยี่สิบสี่ เท่า และคาดว่ากำไรไตรมาสถัดๆไป ก็ยังเจริญเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่อง และ CPF ได้รับผลกระทบน้อยจากการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่าลืมนะครับว่าก่อนลงทุนควรตัดสินใจให้ดี ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ รายการ Stock Mining นักขุดหุ้น